เตรียมประกาศลาหนาวรับฝนมาก่อน ก่อนร้อนขึ้นฝนแทรกพยากรณ์อากาศเรามาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรลุกเวลาใจทาง Facebook วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม ในด้านของพื้นที่เสี่ยงฝนชุดต่อไป หลังจากที่มวลอากาศเย็นอ่อน และเตรียมประกาศเข้าสู่ฤดูหนาว ในปี 2569 จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ แป๊บเดียวที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง มวลอากาศเย็นถอยเท่านั้นแหละครับ ก็มีลมพัดแทรกของลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นลมใต้ การที่ลมเปลี่ยนทิศเช่นนี้นะครับ จะทำให้ฝนฝั่งตะวันออกของประเทศไทย รวมถึงทางตอนล่างของบริเวณพื้นที่ประเทศไทย บริเวณฝั่งตะวันออก เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาได้ จากการพัดนำของลมหลายกระแส ก่อนที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางของลม ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา จากการพัดนำความชื้นนะครับ ซึ่งมวลอากาศเย็นเริ่มถอย ดังนั้นความชื้นเริ่มลุกล้ำเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทย โดยเฉพาะทางตอนบนฝั่งล่าง เริ่มจากภาคตะวันออกก่อน มาที่ภาคกลางเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคเหนือ อีสานทางตอนล่างก็ได้รับฝนในบางจุดบางพื้นที่นะครับ แต่ในช่วงนี้ฝนนอกฤดูกาลอย่าไปหวังอะไรมากมายนะครับ บางพื้นที่ตกก็เป็นผลดีสำหรับใครที่ไม่ได้ทำการเกษตรนะครับ ส่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ทำการเกษตร ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรในช่วงนี้นะครับ เพราะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ดังนั้นความแปรปรวนสภาพอากาศจึงเริ่มมีเข้ามาและให้เห็นแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเจนคือในช่วงที่ผ่านมานะครับ ฝนรอบที่แล้วก็สร้างความเสียหายเข้ามาทั้งอีสานทางตอนล่าง อย่างนครราชสีมา ชัยภูมิในบางจุดนะครับ ในบางพื้นที่ก็มีตกทั้งวันนะครับ แต่ไม่แรงเป็นฝนปรอยๆเป็นฝนรินๆเหมือนกับพายุเข้านะครับ บริเวณพื้นที่โคราช บางพื้นที่โคราชเหมือนกันนะครับ ก็มีฝนตกหนักตกแรงแต่ไม่นานก็มี ส่วนที่ตกหลายพื้นที่เลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนคือภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ ส่วนในรอบนี้ในทุกภาคนะครับ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ก็จะได้รับฝนแต่ไม่มากนะครับ ก็เป็นฝนของการเปลี่ยนช่วงฤดูกาลนะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่าฝนห้ำดอกบกม่วงนะครับ ภาษาอีสานเรียกนะครับ หรือภาคกลางเรียกว่าฝนชะช่อมะม่วงนะครับ หรือฝนนอกฤดูกาลนั่นเองนะครับ เป็นฝนอันเดียวกัน แต่ความรุนแรงของสภาพอากาศยังไม่มากนะครับ เนื่องจากความร้อนยังไม่ได้สะสมมาก เพราะมวลอากาศเย็นก็เพิ่งที่จะอ่อนกำลังลง แต่ที่ต้องเฝ้าระวังคือในด้านของพายุฤดูร้อนในช่วงของเดือนมีนาคม เมษายน รวมถึงในช่วงของต้น เดือนพฤษภาคมนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของพายุฤดูร้อนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ 13 กุมภาพันธ์ ในช่วงเย็นจะเริ่มจาก 18 นาฬิกาก็จะมีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ที่หลังสวน 0.4 มิลลิเมตร บ้านทับวัง 0.4 มิลลิเมตร กะเปอร์ 0.7 มิลลิเมตร หาดบางเบน 0.5 มิลลิเมตร หาดประพาส 1.5 มิลลิเมตร บ้านเตรียม 1.4 มิลลิเมตร คุระบุรี 1.2 มิลลิเมตร บ้านสิงโต 2.4 มิลลิเมตร บ้านนอกนา 1.1 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 1 มิลลิเมตร บ้านบางวัน 1.1 มิลลิเมตร บ้านท่าหัน 0.7 มิลลิเมตร บ้านบางบอน 0.6 มิลลิเมตร กระปง 0.7 มิลลิเมตร บ้านบางเนียง 1 มิลลิเมตร ทับละมุ 0.7 มิลลิเมตร บ้านบกปุย 1 มิลลิเมตร พังงา 0.6 มิลลิเมตร ท้ายเหมือง 1 มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 21 นาฬิกามีฝนบางพื้นที่ภาคตะวันออกภาคใต้ เที่ยงคืนเช่นกันนะครับ จะเริ่มอีกครั้ง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปจะพาไปดู ในด้านของเกษตรกรยุคใหม่งดเผาลดควัน จัดการพื้นที่การเกษตรอย่างถูกวิธีเพื่อลมหายใจที่ดีกว่านะครับ จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับคือการเผาตอซัง หรือพืชไร่หลังจากการเก็บเกี่ยว เผาเศษวัชพืชใบไม้กิ่งไม้ในไร่นาและสวน เผาในช่วงที่สภาพอากาศปิดหรือมีลมแรง เผาโดยขาดการควบคุมหรือไม่มีผู้สังเกตการณ์ส่วนสิ่งที่ควรทำนะครับคือไถกลบตอซังและเศษพืช เพื่อปรับปรุงดิน เลือกแนวทางการจัดการไร่นาที่เหมาะสมกับพื้นที่ ใช้เครื่องจักรจัดเตรียมเศษพืชแทนการเผา การแปรรูปเศษพืชเหลือใช้ทางการเกษตร อาทิผลิตเชื้อเพลิงจากซังข้าวโพดอัดแท่ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในสัปดาห์นี้นะครับ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ 13 กุมภาพันธ์ถึง 17 กุมภาพันธ์ โดยในช่วงแรก 13-15 กุมภาพันธ์ประเทศไทยตอนบน จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมีหมอกในตอนเช้า จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดความชื้นเข้าปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ ภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามัน มีกำลังอ่อนลง อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร หลังจากนั้น 16-17 กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามัน ยังคงมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ระวังนะครับตั้งแต่ในวันนี้ 13-15 กุมภาพันธ์ ขอให้ประชาชนประเทศไทยตอนบน เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก หลังจากนั้น 16-17 กุมภาพันธ์ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายในการสัญจร รวมทั้งเกษตรกร เตรียมการป้องกันระวังผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยง เนื่องจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้น พยากรณ์อากาศ 13 จนถึง 17 กุมภาพันธ์ ภาคเหนือมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าตลอดทั้งช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 6-15 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 13-15 กุมภาพันธ์ อากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา ต่ำสุด 18-23 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 16-17 กุมภาพันธ์จะมีอากาศเย็นมีหมอกบางตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ ทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 33-37 องศา อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลาง 13-15 กุมภาพันธ์ อากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา โดยต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 16-17 กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก 13-15 กุมภาพันธ์ มีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา ฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-36 องศา หลังจากนั้น 16-17 กุมภาพันธ์ ฝนร้อยละ 40-60 อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา สูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพปริมณฑล 13-15 กุมภาพันธ์ หมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 16-17 กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก 13-14 กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากในช่วง 15-17 กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ฝนตกหนักบางพื้นที่ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาและสูงสุด 31-36 องศา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 13-15 กุมภาพันธ์มีฝนฟ้าคะนอง 10-20 ของพื้นที่ ส่วน 16-17 กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 32-36 องศา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ